6 โมงเช้ากว่าๆของวันที่ 22 ตุลาคมนะครับ และจุดชมวิวของดอยเสมอดาวอชศรีน่านจังหวัดน่านนะครับ หลังจาก ที่ไปนอนอชดอยภูคาแล้วก็ ที่ภูแวนะฮะก็เมื่อวานก็มาที่นอนพักกันที่ ดอยเสมอดาวนะครับ นี่คือ บรรยากาศยามเช้านะครับผม ข้างล่างจะเป็นทะเลหมอกนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ เห็นไหมครับ เป็นทะเลหมอกอยู่นะฮะ นี่ทะเลหมอก สวยมากนะครับ มันก็เป็นทะเลจริงๆเลย แสงแรกของยามเช้านะฮะ ส่อง ขึ้นกระทบ พื้นขอบฟ้าแล้ว เห็นไหมสวยงามจริง เห็นไหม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  ทะเลหมอก ภาพจะเอียงนิดหนึ่งนะฮะ แผนกลับมานะครับ เห็นในมุมกว้างสุดแล้วครับ จริงนึงที่ โอเคนะครับ